สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรา Six Teen Channel นะคะ
แป้งค่ะ
โซนี่ค่ะ
บายครับ
<laughs> วันนี้เราจะมาพาทุกคนพาเพื่อนของเราไปทานอาหารอินเดียก็คือของอาหารของบ้านโซเองแต่ว่าบอกก่อนว่าแป้งกับบอยเนี่ยไม่เคยทานอาหารอินเดียเลย แต่ว่าของโซนี่เนี่ยโซนี่จะทานอาหารอินเดียมาทั้งชีวิตเลย เราจะมาฟังความเห็นของแป้งกับบอยว่าวันนี้การที่เขาแบบกินอาหารอินเดียแล้วเขาจะรู้สึกยังไงแบบอาหารของเขาต่างกับที่ประเทศไทยยังไง แต่เรายังไม่บอกนะคะว่าเมนูของเราเนี่ยเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรอติดตามกันค่ะว่าเมนูที่เราจะทำวันนี้มีอะไรกันบ้าง
ไ
ครับ
ไปเลยค่ะ
ป
सैया तू कमाल का, बातें भी कमाल की। सैया तू कमाल का, बातें।
กลับมาแล้วนะคะทุกคนอาหารของเราก็ทำเป็นที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมนูแรกเนี่ยที่เราจะเอาให้แป้งกับบอยกินก็คือจะเป็นชาร้อนของอินเดีย คนอินเดียเขาจะถือกันว่าชาร้อนเนี่ยเวลาแบบมีแขกเข้ามาในบ้านปุ๊บอะสิ่งแรกเลยที่เขาต้องเสิร์ฟก็คือชาร้อน ต้องเอาให้แขกแบบทุกบ้านเลยที่แบบว่าต้องทำให้แขกกินแบบร้อนๆเสิร์ฟร้อนๆให้แขกกินเลยเดี๋ยวเราจะให้
ทำไมครับมันจะไม่อร่อยครับ
ต้องกินตอนร้อนๆจะอร่อยมากๆเดี๋ยวเราจะลองให้แป้งกับบอยชิมชาของเราว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ
ทำไมสเตย์ เดี๋ยวเราไปเมนูต่อไปนะครับ
बातें भी कमाल की, लगा रंग जो तेरा, हुई मैं कमाल की। प्रेम रतन धन पायो, प्रेम रतन धन पायो, रुत मिलन की लायो। प्रेम रतन धन पायो मैंने, प्रेम रतन धन पायो।
धन है मन में, ये भी न जानो बजने लगे क्यों सरगम से तन में, खुशियाँ हैं आंगन में, चेहरे पे आई मेरे रंगत गुलाल की, लगा रंग जो तेरा हुई मैं कमाल की। प्रेम रतन धन पायो, प्रेम रतन धन पायो, मन गगन पर छायो, प्रेम रतन, प्रेम रतन धन पायो मैंने, प्रेम रतन धन पायो।
เมนูต่อไปที่เราจะให้บอยกับแป้งชิมนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้เป็นโรตีค่ะ โรตีของคนอินเดียเนี่ยจะทานทุกเย็นเลย เป็นอาหารมื้อสุดท้ายของก่อนเข้านอน เพราะว่าโรตีเนี่ยเป็นเหมือนข้าวของคนอินเดีย พอเขากินปุ๊บเขาจะอิ่มท้องเลย เพราะว่าแป้งที่เขาทำเนี่ยเป็นแป้งที่ทำจากข้าว แล้วก็โรตีของเราก็จะทำไปย่างเหมือนวิธีทำที่เราทำมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็น chicken masala ทุกคนเห็นไหมคะ
ชื่อดูดีนะ
chicken masala เนี่ยก็คือจะเป็นเครื่องเทศของอินเดียเป็นหลักเลย
น่าจะอร่อย
ก็คือในวิธีทำเราก็ให้ทุกคนดูเรียบร้อยแล้วว่าเครื่องเทศของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง เราก็จะให้แต่เมนูนี้เป็นเมนูขึ้นชื่อของอินเดียเลยที่แบบว่าคนอินเดียชอบกินกันมาก แบบ ถ้าใครไปอินเดียคือต้องกินเมนูนี้กันนะเพราะว่าคนอินเดียชอบกินมากๆเดี๋ยวเราลองให้แป้งกับบอยชิมดูว่าเมนูนี้รสชาติจะเป็นยังไง รอดูได้เลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูทีละคนเลยว่าเขาจะกินรสชาติเป็นยังไงบ้าง แป้งมาคนแรกเลย
เย้หิวมาก ฉีก เมื่อกี้โซนี่ได้สอนไปแล้วนะคะ ฉีกให้มันเป็นถ้วยแบบนี้ แล้วก็จุ่ม จุ่มกิน จุ่มกินลงไปนะคะกว่าจะ
อ่า อืม เป็นคำ
เผ็ด อร่อย น้ำกุ้งอร่อย
อันนี้หนายังไง
ขอป้นกินก่อน
ต้องลองนี่ด้วยนะ จิ้มนิดนึง อืม ไก่หนุ่มมีพริกด้วย อืม จิ้มเนื้อไก่ด้วย
อร่อย
อืมอืมอืม อืม อืมถ้ารู้ก่อนแล้วกันเออ
รสชาติเป็นยังไงคะบอย
อร่อยมากครับ เอออร่อย
แป้งลองบอกว่ารสชาติส่วนมากเขาออกอะไร
เผ็ดค่ะ เผ็ดเครื่องเทศ ได้กลิ่นเครื่องเทศ อร่อยนะคะ ไม่แบบไม่ใช่แบบ ในแง่ในทัศนคติของเราว่าแบบ อาหารอินเดียมันจะเหม็นๆอะไรอย่างนี้ แต่ความจริงคือ อร่อยมาก เหมือนมัสมั่นบ้านเราเลย มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่หร่ารสร้อนแรง
หอมยี่หร่ารสร้อนแรงไม่ใช่ <laughs> แต่แดนในที่สุดเราก็พาแป้งกับบอยเนี่ยลองอาหารอินเดียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังว่าประสบการณ์ครั้งแรกของแป้งกับบอยที่ทานอาหารอินเดียเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เริ่มที่แป้งเลยค่ะ
งั้นแป้งนะคะ แป้งอ่ะ วอวอนอยากกินอาหารอินเดียมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วจนวันนี้สมใจอยากนะคะอาหารอินเดียครั้งแรกในชีวิตนะคะ วันนี้ได้กินอย่างแรกก็คือชานะคะ ชาร้อน
ชาร้อนอินเดีย
ชาร้อนอินเดียคือรสสัมผัสเขามันเป็นขิงอะนะแป้งไม่กินขิงไม่กินอะไรอย่างนี้ ไม่กินขิงไม่กินเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบยากยากนิดนึงแต่ก็ถือว่าเปิดโลกใหม่นะคะแต่ว่ารวมๆแล้วชากับอันนั้นอะ อร่อยมากชากับอะไรนะ มันมีกลิ่นขิงอ่ะเออชาขิงแล้วกัน แบบมันภาษาไทยแต่จริงๆมันคือชาอินเดียก็คืออร่อยนะคะรวมๆแล้วก็อร่อยดีต่อไป
<laughs> ภาษาลืมบอกเลยว่าภาษาอินเดียชาร้อนก็คือเรียกว่าจายนะคะ
จ๋ายจาย
จาย
จาย
ใช่
หรือแป้งโรตีนะคะของอินเดียคือรวมๆแล้วชอบชอบมากอร่อยมากถึงว่าจะเผ็ดนิดหน่อยนะเพราะว่าตัวเองอะไม่กินเผ็ดแต่ว่ารวมๆของคนอื่นอะรสชาติคือมันดีมาก มันอร่อยมากเลยค่ะแบบ เดี๋ยววันนี้น่าจะไปบ้านโซนี่อีกนะคะ
<laughs> ไป
ไปขอกินอีก
ไป <laughs> ไปกินต่อ
ยังไม่อิ่มอ่ะ
<laughs> ต่อไปเป็นตาบอยบ้างค่ะ
ข้าวของผมนะครับอันแรกก็เป็นชาอินเดียนะครับก็
จายจาย
เออใจ ใจนะ
<laughs>
ใจนี่ก็เวลากินไปเนี่ยมันก็จะ รู้สึกเหมือนน้ำขิงนะส่วนตัวเนี่ยผมชอบกินน้ำขิงนะแบบชอบกินอะไรที่มันแบบดูแลสุขภาพอะไรเนี่ยแต่ว่าอันนี้มันจะมีผสมแบบขิงกับชามันจะปนๆกันแล้วก็พอกินมันก็ แล้วแต่คนชอบนะผมก็ กินช่วงแรกก็ชอบนะแบบ สมุนไพรอะอะไรประมาณนี้อะ
อืมใช่ใช่จะเป็นเครื่องเทศด้วยใส่เครื่องเทศ
อ่ะ ครับ
ต่อไปก็จะเป็น chicken masala นะคะ
chicken masala นะครับก็ อ่าที่ชอบเลยน่าจะเป็นแบบเวลาเอาโรตีไปจุ่มกินกับไอ้อะไรนะมาซาล่า
มาซาล่า
ครับมันก็ อร่อยมากครับแบบมันเหมือนมัสมั่นเลยเหมือนที่แป้งพูดไปแบบ มันจะมีกลิ่นเครื่องเทศขึ้นมา มันก็จะเผ็ดเผ็ดสาบๆลิ้นนะแต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดเหมือนส้มตำนะมันก็ เผ็ดแบบกินได้อะครับกินได้เรื่อยๆโรตีก็ หนาดีอะแข็งดี
<laughs> ส่วนใครที่อยากชิมอาหารโซนี่ก็คือไปเจอโซนี่ได้ที่หมู่บ้านวิเศษสุขนครประชาอุทิศ79นะคะ จะทำให้กินฟรีๆเลยค่ะ <laughs> สองคนนี้ก็จะไปแล้วนะคะทุกคน
ไป ไปเป็นร้อย
ไปเป็นร้อย <laughs> โอเคค่ะ แล้วถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ช่วย
กด Subscribe
ก
กระทืบไลค์
กดไลค์
ดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะก็
ครับสับตะไคร้มาเยอะ
สับ <laughs> เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะวันนี้พวกเรา
ๆครับ
Six Teen ลาไปแล้ว บ๊ายบาย